พี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดหรรษาคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้ก็เป็นมื้อตรงกับศูนย์ที่เพิ่นจัดกิจกรรมเนาะจ้า ศูนย์อิหยังว่าติ ศูนย์รถอีซูซุจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นครั้งแรกเด้อจ้าที่โสรยาได้มา แล้วก็เป็นเทื่อแรกที่เพิ่นจัดวันอาทิตย์เนาะจ้า เซลส์เพิ่นก็โทรนำโสรยาหลายเทื่อแล้วล่ะจ้า แต่โสรยาก็บ่ได้มาจักเทื่อ เพราะว่ามันตรงกับมื้อเฮ็ดงานเนาะจ้า นี่ล่ะจ้าพี่น้อง ก่อนอื่นโสรยาก็สิขี่รถมานี่ล่ะ รถที่แล่นทางหน้าน่ะก็เป็นรถพี่สาวที่เพิ่นอยู่ในหอในกันนี่แหละจ้า ก็ชวนมาเนาะจ้า ก็เป็นเซลส์เดียวกัน ก่อนอื่นยามเพิ่นก็สิถามว่าไอ้ไปหม้องใดไปไส มากินเลี้ยงบ่ว่าซั้น <laughs> ก็ตอบเพิ่นว่ามา เพิ่นก็โบกโบกชี้ให้มาจอดหม้องนี้เนาะจ้า หลังจากนั้นเซลส์เพิ่นก็มายืนโบกมือท่าเลยจ้าพี่น้อง นี่ล่ะโสรยาก็ย่างดงดงเข้ามาหาเพิ่นนี่ล่ะจ้า เซลส์นี่ก็บริการดีดีเนาะจ้า หลังการขายบริการดีคักขนาด ก่อนอื่นโสรยาก็สิมาลงทะเบียนก่อนเด้อจ้าพี่น้อง นี่ล่ะ ลงทะเบียนแล้วแล้วเพิ่นก็สิมาไอ้เอาอาหารพี่สาวโสรยานั่นน่ะ โสรยาก็เลยถามเพิ่นว่าไปเอาคูปองมาแต่ไส บอกว่าเอามาจากหม้องลงทะเบียน โสรยาก็เลยย่างไปเอาเนาะจ้า นี่ล่ะจ้าพี่น้อง บรรยากาศในงานก็สิประมาณนี้ล่ะจ้า คุณชายเพิ่นก็สิมาเอาข้าวมันไก่เด้อจ้าพี่น้อง ส่วนโสรยาสิกินหยังว่าติพี่น้อง ขาดบ่ได้คือเก่าล่ะจ้า เมนูเส้น โสรยาสิเป็นกินกินเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเนาะจ้า โสรยาก็สิเอาแต่ลูกชิ้นอย่างเดียวเลยบ่เอาหมู ถ้าให้เลือกลูกชิ้นกับหมูโสรยาก็สิเลือกเอาแต่ลูกชิ้นนี่ล่ะจ้า นี่ได้แล้วจ้าก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำใส ปรุงก็ใส่น้ำตาล ใส่น้ำส้ม ใส่บักพริก แล้วก็ใส่ซอส ใส่น้ำปลาลงไปเนาะจ้าพี่น้อง ไอ้ปกติก็สิปรุงรสจัดจ้านกว่านี้อยู่ดอก หากแต่ว่ามีไอ้คนใหญ่เพิ่นนั่งแนมอยู่ทางหน้าเนาะจ้า เดี๋ยวเพิ่นสิตกใจ <laughs> นี่ล่ะจ้า หลังจากนั้นโสรยาก็สิมานั่งโซ้ยกินเลยจ้า ก่อนอื่นก็สิกินลูกชิ้นก่อนนี่ล่ะ เพราะว่าไอ้เอื้อยเพิ่นไปแลกคูปองมาเนาะจ้า โสรยาก็สิโซ้ยลูกชิ้นก่อน ลูกชิ้นเพิ่นก็แซ่บคักขนาดเด้อจ้า นี่คนกำลังทยอยมากันเรื่อยๆเนาะจ้าพี่น้อง ส่วนโสรยาก็สิบ่รอช้า ก็สิง่ำง่ำง่ำเข้าเลย <laughs> รสชาติก๋วยเตี๋ยวโสรยาก็จัดจ้านคือเก่าแหละจ้า แต่ก็สิเบาแหน่จักหน่อย เบาหม้องใดว่าติเบาบักพริกเนี่ยล่ะ แต่น้ำก็ยังแดงเดือดอยู่คือเก่าเนาะจ้า <laughs> คนมักเส้นเท่านั้นจั่งสิเข้าใจฟีลนี้แซ่บคักขนาด นี่ อ่ำเข้าไปคำใหญ่ใหญ่ โอ๊ย ถูกใจโสรยาคักขนาด โสรยาไอ้เฟซหาเซลส์ เซลส์เพิ่นว่าชวนมากินข้าวว่าซั้น โอ๊ย พี่น้องชวนมากินข้าวอีหลีบ่ได้เฮ็ดหยังจักอย่าง ลงทะเบียนแล้วแล้วก็มานั่งโซ้ยกินโลด นี่กินก๋วยเตี๋ยวกินลูกชิ้นแล้วแล้วตามด้วยน้ำ น้ำอิหยังน้อ สีฟ้าฟ้าล่ะ โสรยาก็บ่รู้ชื่อ <laughs> หลังจากนั้นโสรยาก็ใช้พี่สาวไปเอาน้ำแข็งใสมาเนาะจ้า นี่ล่ะหน้าตาเซลส์โสรยา หน้าตาน่ารักจั่งซี้ล่ะจ้า <laughs> หลังจากนั้นโสรยาก็สิมาโซ้ยน้ำแข็งใสเลยจ้า แล้วก็ถามไอ้ถามไถ่กันกับเซลส์เนาะจ้า บ่ได้พ้อกันโดน นี่ล่ะจ้าพี่น้องบรรยากาศ กินไปนำก็สิคุยกันไปนำเนาะจ้าพี่น้อง เซลส์นี่ก็ตาฮักเด้อจ้า บริการหลังการขายดีคักขนาดมีงานอิหยังมีของแจกอิหยังเพิ่นก็สิเอามาให้อยู่หอตลอดเนาะจ้า เพราะว่าจากหอโสรยามาศูนย์นี่ก็บ่ไกลปานใดเนาะจ้า เรื่องประกันรถเรื่องหยังเพิ่นก็ดูแลให้อย่างดีเลยเด้อจ้า โสรยาก็บ่ผิดหวังที่เลือกเซลส์คนนี้เนาะจ้าพี่น้อง นี่ล่ะ บรรยากาศโสรยาก็สินั่งกินอย่างเดียวบ่ได้เฮ็ดหยัง สมกับที่เพิ่นบอกว่าเอิ้นมากินข้าวอีหลี <laughs> เพิ่นก็บอกโสรยาเนาะจ้าว่าเทื่อนี้เป็นเทื่อแรกที่จัดวันอาทิตย์ หรือว่าไอ้เราต้องจัดวันอาทิตย์ตลอดว่าซั้นเพิ่นว่า หรือว่าศูนย์เพิ่นต้องจัดวันอาทิตย์จั่งคนสิหลายหั้นนะ ถ้าวันธรรมดาก็บ่ได้ดอก ไอ้กลุ่มลูกค้าคนเฮ็ดงานก็สิได้กลุ่มลูกค้าที่แบบว่าค้าขายอิหยังแหน่ก็สิปะปนกันไปเนาะจ้าพี่น้อง โสรยาก็เลยถามเลาว่าไอ้หม้องนั้นเขาเฮ็ดหยัง เลาบอกว่าเขาดูดวง ไอ้มีฮอดดูดวงเดะพี่น้อง ไอ้มาศูนย์รถนี่น่ะเพิ่นจ้างฮอดคนดูดวงมาดูดวงให้ลูกค้า <laughs> ผู้ใดอยากดูดวงดูดวงก็ไปลงทะเบียนเอาเนาะจ้า โสรยาก็บ่รู้แหล้วว่าเขาลงทะเบียน โสรยาก็สิย่างดงดงไปเลยตั่วบัดทีนี้ หากแต่ว่าก่อนอื่นก็สิโซ้ยลูกชิ้นก่อนเนาะจ้า หลังจากนั้นก็สิไปดูดวงเลยจ้าบัดทีนี้ นี่ล่ะไปฮอดไปไหว้ยุบแมบ <laughs> ดูดวงแล้วแล้วก็สิมานั่งไอ้เพ้นแก้วนี่ล่ะจ้าพี่น้อง คนอื่นเขามาเขาบ่เพ้นเดะ เพราะว่าหยังว่าติ มันบ่แม่นแนวของเด็กน้อย โอ้บ่แม่น มันบ่แม่นแนวของคนใหญ่ มันเป็นแนวของเด็กน้อย <laughs> หลังจากที่โสรยาเพ้นแก้วแล้วเรียบร้อยนี่ชื่อแก้วบ่มีหยังคุณแม่น้องบิ๊กไบค์ว่าซั้น <laughs> หลังจากนั้นก็สิมานั่งร่วมกิจกรรมกับเพิ่นนี่ล่ะจ้า เพิ่นก็สิให้ตอบคำถามเนาะจ้า ความรู้เกี่ยวกับในศูนย์ กลับห้องกลับหอเราตั่วบัดทีนี้